ผมแก้วอะไรลูกหรือแช่เย็นเลย
วิปครีมผูกเลยก็ได้เยี่ยมแล้วก็ใส่ถังน้ำแข็ง
อันนี้กี่บาท
7 บาทค่ะ 3 ชิ้น 20 คนอย่างอื่นได้เลยนะคะ คนได้นะ ถ้าเกิดเป็นไข่ของเล่นจะ 10 บาทนะคะ มีตังอะไร
เออเอาดิ
โกโก้ใช่เปล่า นั่งได้เลย คะโกโก้จะมี 17 20 30เราเอาแก้วไหนอะเอา20นะ พี่โอนน้ำอะไรไหมคะ นมสดนะคะ
เปิดน้ำที่มีแช่เย็นเอาไหม
ได้ค่ะ
เท่าไหร่
25 บาทค่ะ
เอานะ
ขอ15 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะ สองสามขอพีระมิดสามแก้วมาด้วย เร็วจัง แล้วก็ อะไรดีจ้าสองสาว
ต่อไป10 บาท
ต่อไป10 บาทหนึ่งพี่อ้าว เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รู้ผสมนิดนึง นมสดเอาเป็นเล็กกลางใหญ่ดีคะ
เอากลางค่ะ
กลางเพิ่มไข่มุกเพิ่มวิปครีมไหมคะ
ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มเลยนะคะ
พี่ฟ้าโค้ก 10 บาทเหมือนเดิม
โค้ก 10 บาทนะคะ ได้ค่ะ
ใช่
สไปรท์ 10 โค้ก 10 จะน้องอ่ะ
วิปครีมครบแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว เขายังไม่เสร็จเลย ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ อันนี้หนึ่งแก้วก่อนค่ะ ของใครก่อนดีคะ ของหนูจะมีวิปครีมด้วยนะคะ
โอ้ ตรงนี้ของใครวิปครีมอะไร
นี่ของน้องให้ก่อนหนึ่งแก้ว อันนี้ของหนู มันจะไม่ละลายนะพี่ใช้อะไร
ไมโลลาวาแก้วใหญ่
แก้วใหญ่นะเฮีย นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นมสดกลางนะคะ ไม่เพิ่มอะไรเลยนะคะ
ของหนูอะไร
แก้วใหญ่เท่าไหร่นะ
30 ค่ะพี่ มีตังค์นะ